สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ ได้งากระเด็นนะครับงากระเด็นพี่โชคทวีนะครับ ก็เล่นกันนะครับเล่นกันกับพี่นำโชคนะครับชนงากันนะครับ ได้งากระเด็นนะครับ หายข้างนึงนะครับหาไม่เจอนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้หาไม่เจอ ส่วนฝั่งนี้เจออยู่นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นของฝั่งนี้พอดีเลยนะครับ นี่นะครับ พี่โชคทวีนะครับผม หักไปสองข้างนะครับ ฝั่งนี้ไม่เจอนะครับชิ้นใหญ่ด้วยนะครับฝั่งนี้ พี่ใหญ่นะพี่ใหญ่คึกคักนะครับเล่นกันนะครับเล่นกับพี่นำโชคนะครับ ชนงากัน ส่วนพี่นำโชคของเรานี่ งาจะแข็งนะครับแข็ง ไม่กระเด็นนะครับ หาไม่เจอนะครับน่าจะหล่นอยู่แถวนี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ พี่ขวัญก็พยายามหาแล้วนะครับ ก็เจอแค่ชิ้นเล็กๆนะครับชิ้นเล็กๆ นี่นะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามนะครับพยายามหาอีกนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับของพี่โชคทวีนะครับ ส่วนเจ้าอ้วนจอกานี่ยังไม่กระเด็นนะครับ ยังอยู่ดีนะครับ มีแค่รอยนะครับมีแค่รอย ตกมันอยู่นะครับน้องจอกาตอนนี้นะครับ น้ำมันก็ยังไหลอยู่นิดนึงนะครับ 2-3 วันแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ออกมาเยอะนะครับนี่เป็นคราบน้ำมันครับ ออกมาเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ออกเรื่อยๆนะครับผม ก็เริ่มจะไม่ค่อยออกแล้วนะครับ พี่ใหญ่ของเราก็ขมับบวมๆอยู่นะครับ พี่โชคทวีนะครับ นี่มีโคลนให้เล่นนะครับผมก็จะเล่นกันนะครับ เจ้าอ้วนก็เล่นนะครับพี่โชคทวีก็เล่นนะครับ พี่ขวัญก็จะเปิดน้ำใส่ให้นะครับใส่ไว้ ใส่ดินทรายนะครับก็ไว้เล่นนะครับ พอได้คลายร้อนนะครับในช่วงกลางวันนะครับ ส่วนพี่นำโชคก็เล่นนะครับเล่นไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะขุดหลุมไว้ลึกเลยนะครับพี่นำโชคนะครับ นี่นะครับ นี่จะขุดหลุมไว้อย่างนี้นะครับ ในอ่างน้ำก็มีนะครับมีน้ำนะครับก็จะ เล่นนะครับคลายร้อนในช่วงกลางวันนะครับ พี่นำโชคนี่งายังไม่กระเด็นนะครับ พี่โชคทวีนะครับคันนะครับคัน พอเล่นสายไปก็จะคันนะครับ สายก็จะเย็นนะครับก็จะนอนเล่นอย่างนี้นะครับ ถูนะครับถูพี่ขวัญก็จะฉีดน้ำให้นะครับ เปิดน้ำไว้นะครับ เปิดน้ำใส่ดินนะครับใส่ดิน ให้ชุ่มๆนะครับจะได้เล่นนะครับ ก็เข้ามาบวมๆอยู่นะครับพี่โชคทวีนะครับตอนนี้ก็คึกคักเป็นพิเศษนะครับ เล่นจนงากระเด็นเลยนะครับ ยังหาไม่เจอนะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็กำลังสวยเลยนะครับนี่งากระเด็นพี่โชคทวีนะครับ นี่นะครับ แต่ชิ้นใหญ่หาไม่เจอนะครับ ก็ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ นี่ ชวนยืนดูนะครับยืนดูพี่โชคทวีเล่นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้พี่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายจอกาด้วยนะครับผมสวัสดีครับ